น้องเสื้อกับกางเกงค่ะ อย่าทะลึ่ง ไม่งั้นก็ไม่ต้องไปโรงเรียนแล้ว เอาเหลือตัวสุดท้ายแล้วเร็ว สีอะไร
สีเท นาอูสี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 เขียวกับสีเขียว สีเขียวเนี่ย
สีเขียวก็ดึงมาค่ะ อย่าเล่นอยู่ ลีลา อืม อืม สงสัยได้ทำกับน้ำตาอีกอะเดี๋ยวอะ แม่ไม่ชอบที่มันช้าลีลานี่แหละ อ้าวไประบาย ตัวสุดท้ายไหน
ตัวสุดท้าย
ดูกระดาษนี่
ตัวสุดท้าย
อ่าไหน
เป็นสีเขียว เนี่ย
ระบายตรงไหน
ตัวตรงนี้
น้อง หน้าไม่ระบายสิ ต้องระบายเสื้อผ้า
อืมเจ๋งมาก
หน้าเขียวเลย เสร็จยัง
เจ็บ
ฮะ เสร็จหรือยัง
เจ็บแล้วครับ
ปิด เก็บ เก็บอุปกรณ์ ปิดสียังไง โอ้ยเร็วๆแม่เมื่อยแล้ว อ่ะ มาแม่ช่วย ไหนกระเป๋าเก็บอุปกรณ์อยู่ไหน กระเป๋าเก็บอุปกรณ์อยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับ
อืม
อยู่นี่
อืม
ปาก
เอาไว้ไหนล่ะ แล้วเอาไปถือทำไมใบงาน เอาเก็บอุปกรณ์ก่อน เก็บไม่ใช่รื้อ เก็บ ไหนอุปกรณ์น้อง ยางลบ อ่ะ อ่ะรูดซิปปิดเลย วางลงสิลูก วางลงบนโต๊ะ ถ้ามันถือแล้วไม่ได้ อ่ะปิดซิป อืม เก่งมาก อ่ะ ต่อไป วางด้วยกัน ต่อไปเอาใส่หนังสือเร็ว เอาใบงานใส่หนังสือ เร็ว ไหน อ่ะ ใส่นี่ ใส่ในช่องนี่นี่นี่
คนไหนจะลงงู
อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกเรื่องนี้ อ่ะ
คนไหนจะลงงูไปไหน
ลงรูอะไรหรอ เขาเรียกว่าเงา เอาใส่กลับหัวอยู่ สลับใหม่ อ่า อ่ะแม่เปิดให้นะ ช่วยนะ ช่วยกันนะ ยับเอออ่าอ่ะอ่ะเออ ใส่เข้าไปเร็ว เก่งเก่งเก่งเมษาสู้สู้
เมื่อกี้
เมษาสู้สู้
ก็คือเรื่องถือปวดใจ
เมษาชู้ชู้ ได้ยัง
อืม
เก่งมากเลย
อาจารย์จะหายไปแล้ว
ใส่เข้ามา อ่ะ อ่ะ เอาไปเก็บตรงไหนคะ
ไปเก็บที่ตรงตรงนู้น
อ้าวก็ ไหนไหนไหน เอาไปเก็บตรงไหน อุปกรณ์
ตอนเอาไปเก็บที่ตรงนู้น
อืม วางดีๆ โอเค เรียบร้อย อ้าว ตกตกตก <laughs> วางไว้ดีๆ วางตรงนั้นแหละ วางตรงนั้นแหละ โอเค โอเค ขอบคุณครับแม่ยัง
ขอบคุณค่ะขอ
ไม่สวยเลย
ขอบคุณค่ะให้แม่ที่ใช้มาค่ะ
ที่แม่ใช้เหรอ <laughs> ขอบคุณครับที่แม่สอนสิ
ขอบคุณค่ะพี่แม่สอนให้หนูให้หนูมาครับ
<laughs> หอมแก้มแม่ด้วย หอมแก้มแม่ด้วย อือหือ ดังด้วย อือหือ อืม โอ้โห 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 น้ำลายติดโควิด อืม พอแล้วแหละ
แล้วจะเดี๋ยวน้องจะช่วยเก็บ